We are NOOB.
โอเค วันนี้เราอยู่ใน map Big Paintball 2 เย
เย้้
เป็น map ยิงกันเหมือน Gunfight Arena นะ แต่แค่ยิงเปลี่ยนเป็นเพนบอล แล้วก็จะมีแล้วปืนมันไม่ต้อง reload ด้วยหรือว่าต้องก็ไม่รู้นะเพราะปืนที่ผมใช้อ่ะมันไม่ต้อง
ไม่น่านะฉันว่า ฉันใช้ snipe หรือกัน
ว่ะ ฉันใช้ Gather
เอ้ยยิง snipe ระยะใกล้ทีเดียวมันตาย ไม่มี cooldown หรือเลย
reload นะ
ฉันยิงอุ้ย ฉันโดนปืนแบบปืนเทพมากดูหล่อเทพมากจริงตาย
เออฉันตกเหว เอา sniper ดีกว่าลองบ้าง
ฉันใช้ snipe อยู่ตอนนี้
เคดีมาก ฉันจะเป็นเหล่า snipe ให้ดู เอ้ยละนายเราอยู่คนละทีมนะ
ฉัน
Do you like broccoli?
แกไม่รอดแน่นอนเจ้า ฉันใช้แกตะลุ่นแกตะเล่นนี่แหละ
เออ เออ
กู แกไม่รอดแน่มาทำฉันอย่างนี้ต้องใช้ snipe แล้วล่ะ ปืนหลักของฉันฉันจะไปชนะ snipe หรือกันนะป้าดาว เป็นปืนหลักที่ฉันจะใช้
โอ้ โดนทนาย
ฉันยังไม่ได้ยิงเลยไม่ใช่ฉันนะที่เป็นคนยิง ฝีมือกากอย่างฉันจะไปยิงนายได้ไง เอ้ยเรียบร้อยยิงแบบตอนที่เขากำลังกระโดดอยู่ตาย ยิงโอ้ย เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง กลับไปที่เดิมก่อน มุมนี้กำลังดีฉันเป็นแนวซุ่มยิงเหรอนะฉันซุ่มยิงอย่างเดียว
โอ๊บฉันตกเหว
สแกนเลย
ฉันฆ่า 12ตัวแล้ว
เอ้ยเรียบร้อยฉันได้โดนมาแล้ว ฉันฆ่ายิ่งฆ่าตัวเยอะจะยิ่งได้ของเลยนะต้องฆ่า100ตัวถึงจะได้นิวเคลียร์ อู้หูฉันโดน snipe ปะทะ snipe ฉันเป็นคนแพ้ เรียบร้อยยิงป้อมปืนแตกเฮ้ยมันใช้นิวเคลียร์มีคนใช้นิวเคลียร์
ฉันตบหลบอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ไม่ได้
ว้า
ฉันรอด
ก็มันเป็นนิวเคลียร์ของฝ่ายนายอะ
อ้าวเหรอ Yes เออตรงนี้นะ
เฮ้ยฉันเจอนายแล้ว ยิงแล้วดาวตาวางมันปืนไว้ตรงนี้ฉันวางมันปืนนะ
อย่าคิดเลยว่านายวางได้คนเดียว
ปั๊มปืนอุ้ยปั๊มปืนระเบิดแล้ว ว้าฉันโดนนายฆ่าฉัน
<laughs>
แกไม่รอดแน่ แกไม่รอดแน่ มันมาบุกเดี่ยวงี้ต้องสุ่ม skin แล้วล่ะ
อุ้ย
ขอ skin แกตเตอลิน
เกมนี้มีอยู่สามปืนเหรอหรือไง
ใช่มี3ปืนเลยได้ skin snipe มาใส่มาก็ได้นี่
มันมีกระจกกันกระสุนเหรอ
ไม่ใช่ skin แบบ snipe นี่มันปืนกล ให้มันไปบูเลย ซากิโยซากิโยนี่หลบลูกกระสุนของมาปืนเดี๋ยวก็ตายดี
ฉันฆ่านายด้วยป้อมปืน ใจหมด
เอ้ยนี่ ฉันเห็นมาดาวแล้ว แรงอ่ะ
สองคน อันที่สามเลยอะเพิ่งมาเล่นนะเนี่ย
ไอ้ ฉันโดนกาดด็อกของนายค่ะฉันใช้กาดด็อกเลยแล้วกัน กาดด็อกยิงฆ่ามัน กาดด็อกฆ่ามันเลย
ฉันฆ่านายด้วยป้อมปืนอีกแล้ว
ปั๊บปืนนายมันมีประโยชน์จริงเนอะ
ฉันวางไว้ตรงกลางอะ เฮ้อ
อุ้ยแกไม่รอดแน่
อยู่ไหนกันเนี่ย
แกไม่รอดแน่แก ต้องเจอนี่หน่อยแกตะเลงสาดกระเซ็น
อุ้ย ด่านเนี้ยสไนก็ทำอะไรไม่ค่อยได้เพราะมีกระจกกัน
สาดกระเซ็นกระสุน สาดอุ้ยปั๊มปืนของไอ้บานาน่าอะไรมันฆ่าฉันเหมือนฉันเห็นคนใช้ RPG มาใส่ด้วยนะเลยจากระยะไกลฉันเห็นนายด้วยเมื่อกี้
อือหือนายฝ่ายฉันอ่ะมีคนฆ่า140คน
แสดงว่าเขาใช้นิวเคลียร์ได้แล้วเขาใช้ไปแล้วก็คือไอ้คนนั้นสินะ โอ้ยปั๊มปืนบ้าดิ ทีมฉันกำลังตกอยู่ในอันตราย
ไม่ค่อยเห็นคนก็เลยไม่ค่อยฆ่า
เฮ้ย นายฆ่าฉัน
ฉันฆ่านาย
เดี๋ยวฉันจะใช้เล็งสไนใส่นายแบบนายไม่รู้ตัวฉันเห็นปลาดาวแล้ว เอ้ยอย่ามายิงปั๊บกระโดดหลบแบบลิจิตอล
ว้า
กระโดดแบบลิจิตอล
เรดาร์ active
ฉันโดนค่ะ
ฉันโดนโดน
หมายถึงโดนค่ะฉัน
โดนโดน
เรียกว่ากาดด็อกก็ได้ ว้า ไอ้ดาบานาน่าอย่างเงี้ย โอ้กระโดดหลบปั๊บกระโดดหลบแบบเล่นติ๊กต่อ ฉันไม่มีวันชนะฉันว่า ฉันโดน RPG ตายตลอด เออเรียบร้อยเฮ้ยไอ้นั่น
<laughs>
ดักยัง ให้สนุกดีนะมาโดนเนาะ เฮ้ยไอ้นี่ พวกนี้ชนะ
อ้าวไม่ได้แข่งเป็นทีเอาไม่เป็นไรเป็นที่สี่เกือบ
ที่สามนี่มาบุกฉันรัวๆเลยฉันเอาอันแรก
เอาเป็นทีม เป็นทีมดีกว่าไม่อยากสู้กันหมด
ฉันเอา orange box
อ้าว FFA คืออะไร
โอ้โห เล่นคนเดียวไม่ใช่ทีมแบบนี้ก็เสร็จพี่สิน้อง
สไน
ที่หนึ่งฆ่าไปหนึ่งตัว แกนะแกไม่รอดแน่
สู้กันหมด
แกไม่รอดแน่
ไม่มีทีมเลย
ถ้าฉันรู้ ฉันว่าด่านเนี้ยคือสไนเหมาะสุดแล้วอ่ะนะเพราะมันแอบซุ่มยิงระยะไกลได้ เฮ้ย เอ้ย
แต่ด่านมันโล่งมากเลยนะ
ฉันยิงไม่โดนแหละฉัน ประสาทซ่อนยิง กระโดดลงมาเลยแล้วกัน
ไม่เล็ง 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 ไม่เล็ง
โอ้ยมาอะไรตรง
ขี้เกียจเล็ง
ต มาดูฉันเลยอยู่นี่ฉันอยู่นี่
ขี้เกียจเล็ง
เออเบรกหนึ่ง เรียบร้อยไปหนึ่ง แกไม่รอดแน่
ใครอยู่นิ่งๆอ่ะโดนฉันสอย
ฉันก็จะสอยคนที่ไม่นิ่ง
ป้อมปืนนี่เกลียดมากเลย
ฉันก็เกลียดมันเลือดเยอะมากคนที่ใช้สไนเนี่ยสู้ไม่ได้เลยกระโดดกระโดดกากาโดดโดด มันสู้ยากมากเลยอ่ะ
อุ้ย ป้อมปืนอีกแล้ว ป้อมปืน ตรงนี้นี่แหละ อุ้ย โอ้ยเดินพอดี
มันต้องเป็นสไนเท่านั้นนะด่านเนี้ย ถ้าไม่ใช่สไนมันเล่นยาก
เท่านั้นเลย
จะฆ่าบัมปืนแต่มีคนมาขัดจังหวะฉันอีก
ไอ้อ้วนไอ้หมู
<laughs> พูดกับใคร โอ้ยพรุ่งนี้ ไอ้ แกไม่รอดแน่ที่แกทำกับฉันน่ะแกไม่รอดแน่ ได้เดี๋ยวเลยเมื่อกี้ได้เห็นฉันไหมอะ
อุ้ย
เมื่อกี้ได้เห็นฉันไหมอะนิวเคลียร์ระเบิดปะทุ
อุ้ย ฉันรอด อุ้ยฉันไม่รอด
ตายทุกคนแล้วปะดาว
ไม่ที่ดีๆฉันอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ที่หน้าปะดาวไง ฉันรู้แล้วปะดาวจะไปวางแผนไว้ตรงนู้น ก็ลังจะยิงกันเลย
ขึ้นยังไงอ่ะ
คนใช้ปืนกลใส่ snipe
อุ้ย
triple kill snipe มันก็มี cooldown อยู่นะแต่ว่า cooldown ช้า โอ้ย เจ้าเบคอนบ้า เฮ้ยเฮ้ยว่าอะไรตรงนี้ยิงเลย นายฆ่าไปเฮ้ยปั๊มปืนมาดาวฆ่าว่าปืนดาวแกได้หลักฐานอย่างที่แก
ฉันยิงแบบไม่เล็งโดนหลายดอกแล้ว
ฉันเห็นนายด้วยฉันเห็นนายด้วย เฮ้ย นายมายิงฉันทำไม
เฮลโหล <laughs> เฮลโหล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะมันยิงมาใส่ฉันรัวๆอยู่บนลำดับที่5ประดาว20 วิสุดท้าย
ที่สองอยู่ ฉันยิงแบบไม่เล็งโดนหลายครั้งมาก
มีเตอร์บีดาสันเฮียเลโท โดนนายฆ่าฉัน
ฉันยิงแบบไม่เล็งอ่ะไกลแบบนั้น ฉันยิงแบบไม่เล็งโดนหลายครั้งมากอะ
โอ
เอ้ยที่สอ้ ง
ได้อะไร
ตืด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 ตัวฆ่าไป71ตัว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 
อ๋อที่หนึ่งได้อย่างเดียว